ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาถ่ายงัวตามคอกตามบ้านนี่ก็ล่ะครับพี่น้องเด้อ ที่มาอำเภอเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเด้อเนี่ยได้แม่ลูกงามๆครับพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ซื้อสองได้สามครับพี่น้องเด้อ รับประกันท้องพี่น้องเด้อลูกตัวที่สองต่อไปนี่ลูกแรกนะครับลูกโผ ครับลูกหกเดือน ประมาณหกเจ็ดเดือนครับพี่น้องเด้อ รับประกันแข้งขาสิบห้ามื้อครับพี่น้องเด้อ เหลี่ยมมองเลยครับท้องสี่เดือนแล้วครับพี่น้องเด้อซื้อสองได้สาม นี่เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องถือว่าสุดคุ้มครับเบิ่งลูกไส้ครับ ลูกไส้ก็ได้นะสีดีครับเม็ดสีดีเบิ่งเลยครับ
หัวหล่นอย่างดี
เนื้อหัวล้นครับแต่ว่าหังมีทิปิสำเร็จมือแน่ครับเบิ่งได้เครื่องดำเครื่องบดด้วยครับ เล็บเล็บงามเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเบือลึงน้ำแต้มลางย้อนอ่อนต้น ความสูงนี่ร้อยสามสิบบวกลบอยู่หรอกครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเลี้ยงง่ายเบิ่งรวดเนี่ย เนี่ยเบิ่งเลยครับ
เออเออ
มีเบือมีเรื่องเด้อนี่เบิ่งลูกไส้ครับลูกไส้ ลูกไส้ ไปหาแม่เร็ว เบิ่งเบิ่งลูกไส้ลูกไส้ อืม อืมไป หาแม่เร็ว ไปไปไป <laughs> เออเอาคือทายธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่ สุดคุ้มครับพี่น้องซื้อสองได้สามผู้ใดโซ่ก่อนได้ก่อนเด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสาน
มันเทิงงูใหญ่อย่างดี
ที่พอพันใหญ่น้ำบานเฮาเล่นบ่ บามันแดงครับเขาเจ้าใส่เทละพันพันหาครับพี่น้องเด้อ ไปรุ่นเรา ตัวต่อไปก็สิเป็นตัวเมียครับนี่ตัวผู้ตัวแรกครับพี่น้องนี่ อ่าเบิ่งครับ นี่ครับ เอาเลยครับพี่น้องผมก็สิบ่ทายเอาเอาจักสองสามนาทีมันฮ้อนแดด เครื่องดำเปื้อๆได้ครับได้เครื่องดำเครื่องบดเบิ่งรถน่ะ เลี้ยงซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเอาไปเลี้ยงกินหญ้า มันคักก็เครื่องตัดหญ้าผู้ใดงัวหมู่นี่ครับมันเลี้ยงง่ายกินง่ายครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อครับนี่มันบ่แม่น มีมีบือมีลึงนะครับเนี่ย บ่แม่นงัวไทยเด้ครับไทยกลางนะครับกลางไปหาใหญ่แล้วก็สิใหญ่ไปหน้าอีก ตกลูกสองลูกสามนี่ใหญ่ ครับผม อ้าว ก็สิเอาคลิป พิเศษซื่อๆพี่น้องเอามันฮ้อนแดด
พ่อมาหาแม่
เออ มาแปลแล้วมันอยู่หั่นละ ครับผมครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ